อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ กลับมาพบกับหมอหมีในรายการหมอหมีมีคำตอบ รายการที่จะมาตอบปัญหาสุขภาพสุดฮิตทุกๆเช้าวันอังคารและวันพฤหัสนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาพูดถึง 4 อาการเตือนนะครับ ที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณน้ำตาลในเลือดสูงมากๆแล้วนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ต้องบอกเลยครับว่าสำคัญมากๆสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ควรฟังคลิปนี้เลยนะครับ คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเกิดจากการที่ร่างกายผลิตฮอร์โมนอินซูลินออกมาได้น้อยลง หรือว่าไม่ผลิตเลยนะครับ จึงทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นจนกลายเป็นโรคเบาหวานขึ้นมาครับแต่หลายคนนะครับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็ควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ไม่ดีนะครับโดยพื้นฐานน้ำตาลสูงอยู่แล้ว แล้ววันดีคืนดีครับมีปัจจัยอื่นๆมากระตุ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดเชื้อนะครับอาจจะติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะครับหรือว่ามีไข้สูงๆเนี่ยก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นจนถึงระยะวิกฤตนะครับต้องบอกเลยครับว่าถ้าน้ำตาลสูงจนถึงระยะวิกฤตเนี่ยอันตรายมากๆเลยนะครับอาจจะถึงกับช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้เลยทีเดียว ดังนั้นวันนี้หมอหมีเลยจะมาบอกวิธีการสังเกตอาการนะครับมีอยู่ 4 อาการด้วยกันนะครับถ้ามี 4 อาการนี้หรือว่ามีอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยต้องระวังนะครับสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับคุณอาจจะมีน้ำตาลในเลือดที่สูงถึงระยะวิกฤตแล้วก็ได้นะครับเดี๋ยวมาฟังกันครับว่า 4 อาการนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับ อาการที่ 1 ปัสสาวะบ่อยดื่มน้ำบ่อยนะครับใครที่มีอาการปัสสาวะบ่อย ไม่ว่าจะตอนกลางวันหรือว่าตอนกลางคืนยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยปัสสาวะประมาณ 4-5 ครั้งเลยนะครับร่วมกับมีอาการหิวน้ำบ่อยนะครับอยากดื่มน้ำหวานกระหายน้ำมากๆเนี่ยครับก็เป็นอาการหนึ่งแล้วครับที่จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าคุณเนี่ยอาจจะมีน้ำตาลในเลือดที่สูงแล้วก็ได้นะครับดังนั้นใครที่เป็นเบาหวานและมีอาการแบบนี้ควรจะรีบไปปรึกษาแพทย์นะครับเพราะน้ำตาลในเลือดของคุณอาจจะสูงมากๆแล้วก็ได้นะครับต่อมาอาการที่ 2 คลื่นไส้อาเจียนมากนะครับสำหรับผู้ป่วยเบาหวานใครที่วันดีคืนดีรู้สึกว่ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนโดยไม่มีสาเหตุนะครับโดยไม่ได้ทานอาหารไม่สุกอาหารค้างคืนหรือว่าอาหารทะเลต่างๆไม่มีสาเหตุจู่ๆก็คลื่นไส้อาเจียนหลายรอบอาจจะไป 4-5 ครั้งเลยทำยังไงก็ไม่ดีขึ้นแม้ว่าจะทานยาแก้คลื่นไส้แล้วก็ยังมีอาการคลื่นไส้อาเจียนมากนะครับอันนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกครับว่าน้ำตาลในเลือดของคุณอาจจะสูงมากๆแล้วก็ได้นะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่ามีอาการปวดท้องจุกท้องบริเวณลิ้นปี่ได้เลยทีเดียวนะครับถ้าใครมีอาการเหล่านี้นะครับรีบไปพบแพทย์เลยครับน้ำตาลในเลือดของคุณอาจจะสูงถึงระยะวิกฤตแล้วก็ได้นะครับดังนั้นต้องรีบพบแพทย์เพื่อรักษาต่อไปครับอาการที่ 3 คืออ่อนเพลียอ่อนแรงมากๆนะครับใครที่เป็นเบาหวานแล้วรู้สึกโอ้โหตื่นมารู้สึกโอ้โหเปลี้ยไปทั้งตัวเลยครับแขนขาไม่มีแรงนะครับจะลุกจะเดินอะไรเนี่ยโอ้โหลำบากมากๆหรือว่ารู้สึกอ่อนเพลียมากๆเพลียเหนื่อยออกแรงอะไรนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกแล้วครับว่าน้ำตาลในเลือดของคุณอาจจะสูงมากๆแล้วนะครับดังนั้นถ้ามีอาการเพลียอาการเหนื่อยมากๆรีบไปพบแพทย์เลยครับคุณอาจจะน้ำตาลสูงแล้วก็ได้ครับอาการที่ 4 ครับซึมลงหรือว่าพูดจาสับสนนะครับเวลาร่างกายของเราน้ำตาลสูงมากๆมากๆถึงระยะวิกฤตนะครับก็จะมีผลต่อสมองของเรานะครับทำให้ผิดปกติไปทำให้เกิดอาการซึมลงหรือว่าพูดจาสับสนนะครับลองสังเกตอาการผู้ป่วยเบาหวานดูครับถ้าผู้ป่วยเบาหวานมีอาการซึมลงหรือว่าพูดจาสับสนเมื่อวานยังคุยกับเราได้ปกตินะครับวันนี้มา กลายเป็นพูดคำตอบคำหรือว่าตอบไม่ตรงคำถาม หรือว่าพูดจาอื้ออ้านะครับไม่ทำตามสั่ง อันนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกแล้วครับว่าน้ำตาลอาจจะสูงมากๆแล้วนะครับ ดังนั้นถ้ามีอาการซึมลงหรือว่าพูดจาสับสนให้รีบนำมาโรงพยาบาลเลยครับและนี่คือทั้งหมด 4 อาการนะครับที่จะเป็นตัวเตือนคุณนะครับว่าคุณอาจจะมีน้ำตาลในเลือดที่สูงมากๆถึงระยะวิกฤตแล้วก็ได้นะครับเดี๋ยวหมอหมีจะสรุปไว้ท้ายคลิปอีกรอบนึงนะครับว่ามีอาการอะไรบ้าง อันที่ 1 คือปัสสาวะบ่อยหิวน้ำบ่อยนะครับอันที่ 2 มีอาการคลื่นไส้อาเจียนไม่ทราบสาเหตุนะครับแล้วก็ทานยาแก้คลื่นไส้อาการไม่ดีขึ้นนะครับบางคนอาจจะมีอาการปวดจุกลิ้นปี่ได้ อันที่ 3 คืออ่อนเพลียอ่อนแรงนะครับ อันที่ 4 คือมีอาการซึมลงแล้วก็พูดจาสับสนนะครับ ลองสังเกตอาการดูครับว่ามี4อาการนี้หรือเปล่านะครับสำหรับผู้ป่วยเบาหวานก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณเนี่ยอาจจะมีน้ำตาลในเลือดที่สูงมากๆ หลายคนก็ถามหมอหมีนะครับว่าน้ำตาลในระยะวิกฤตเนี่ยคือน้ำตาลเท่าไหร่นะครับ น้ำตาลในระยะวิกฤตคือน้ำตาลในเลือดมากกว่า 250 มิลลิกรัม per เดซิลิตรนะครับ ถ้าใครมีอาการเหล่านั้นแล้วก็เจาะเลือดปลายนิ้วที่บ้านมาแล้วน้ำตาลเนี่ยสูงกว่า 250 รีบมาโรงพยาบาลเลยครับ อันนี้คือน้ำตาลถึงระยะวิกฤตแล้วนะครับ ดังนั้นต้องบอกว่าการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับปกติสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยจึงสำคัญมากๆเลยทีเดียวครับ ใครที่ยังไม่เคยฟังนะครับ หมอหมีเคยพูดเอาไว้แล้วครับ เกี่ยวกับเคล็ดลับดีๆในการที่จะลดน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะครับ เดี๋ยวหมอหมีจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบน ลองคลิกไปฟังกันดูครับ แล้วลองทำตามรับรองเลยครับน้ำตาลลดลงแน่นอนนะครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัสแล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับ ในรายการหมอหมีมีคำตอบครับ แล้วเรามาเจอกันครับ บ๊ายบาย